สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง 789 Math Design นะคะรับออกแบบเบอร์มงคลส่วนบุคคลเนาะกระแสที่ตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะคะ ก็คือกระแสเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายประเทศ หลายๆ คนเนี่ยก็มีคนที่อยากจะย้ายไปประเทศฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา หรือว่าฝั่งแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย ในมุมมองของปุ๋ยเนี่ยซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ยจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายประเทศว่ายังไงบ้างเดี๋ยวต้องมาลองฟังกัน ประเทศที่หลาย ๆ คนเนี่ยปักหมุดกันนะคะว่าอยากจะไปอยู่นะคะ ก็คือประเทศจีนประเทศจีนเนี่ยหลาย ๆ คนบอกว่าอยากจะไปทำธุรกิจที่นั่น เลขประจำของประเทศจีนเนี่ยคือเลข 86 ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมว่าทำไมคนจีนถึงชอบเลข 8 บุคลิกของเลข 86 เนี่ยจัดสรรผลประโยชน์เก่งมาก หาเงินหาทองจัดสรรประโยชน์ มันยิ่งกว่าคำว่าโลภอีกมั้งมันเป็นแบบชอบหาเงินอะตื่นขึ้นมาก็คือคิดถึงแต่เรื่องแบบฉันจะหาเงินฉันจะรวยขึ้นได้ยังไง ฉันจะสร้างธุรกิจแบบนี้ได้ยังไง จะทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันต้องไปติดต่อใครไหมต้องมี connection ต้องรับสมัครพรรคพวกบริวาร คือเป็นคนรักสมัครพรรคพวกบริวารมากๆ ชอบหา connection มากๆ ไปอยู่ในสังคมไหนก็ต้องไปสนิทกับคนนั้นเอ้ยรู้ว่าต้องไปตีซี้กับคนนี้ถึงจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ย อย่างหนึ่งนะก็คือเป็นคนที่หาเงินเก่งมาก ทีนี้ในด้านเสียล่ะ 86 เนี่ยจะเก่งในเรื่องของเสียงดังโวยวาย มีมาดเป็นนักเลงมาเฟีย นักเลงมาเฟียเนี่ยก็จะเยอะนะในประเทศนี้เลข 8 เนี่ยถ้ามีเลข 8 อยู่ในรหัสของประเทศเนี่ยนักเลงมาเฟียเยอะ ญี่ปุ่นก็เยอะยากูซ่าไงเห็นไหมแต่จีนเนี่ยผงผางไงชัดเจนไปเลยกูเป็นมาเฟียก็จะมีความลุ่มหลงเห็นแก่ตัวนะคะ ชอบทำอะไรที่เลียนแบบ ถ้าอเมริกาทำผลิตสิ่งหนึ่งมา 86 เนี่ยคือก๊อปปี้นะแล้วก็มาทำตาม แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าจะถูกจะผิดจะขาวจะดำจะเทาขอให้ฉันได้ฉันเอาอันนี้คือจีน ทีนี้บุคลิกที่ถ้าเราไปอยู่เนี่ยเราต้องเป็นคนที่โคตรของโคตรขยัน เราต้องขยันแล้วก็มีความสามารถหลากหลาย เราถึงจะสามารถอยู่ในประเทศนี้ได้ เราต้องเป็นคนที่มีการใช้สัญชาตญาณอะเยอะๆคือถ้าสมมติว่าเราต้องมานั่งคิดด้วยตรรกะเหตุผลอะไม่ทันกินประเทศนี้นะบุกสัญชาตญาณอยากของตัวเองเยอะๆจริงๆคนไทยไปอยู่จีนก็ได้นะคนไทยก็มีลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วนะน้ำเสียงให้เราดูดุดันให้เราดูมีพลังมากขึ้นเอาพรรคเอาพวกมากขึ้นไปอีก ถึงจะอยู่จีนแล้วรอด จีนเนี่ยข้อควรระวังเรื่องของภัยพิบัติเขามีอยู่เหมือนกันนะเลข 8 อย่างที่ปุ๋ยบอกว่าเรื่องของพายุใช่ไหมจีนพายุเยอะ 6 อาจจะมีน้ำท่วมก็ได้ พายุกับน้ำท่วมนะคะ2อย่างนะของประเทศจีนที่ต้องระวังนะคะ ถ้าใครไปอยู่เนี่ยต้องระวัง 2 เรื่องนี้นะ ประเทศไทยก็เหมือนกัน 66อ่ะก็คือน้ำท่วมเหมือนกันก็ต้องระวังนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับ 5 ประเทศหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยอ่ะแล้วก็บวกอีก 4 ประเทศที่น่าสนใจ เราจะได้เข้าใจว่า culture ในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วเราควรจะไปทำธุรกิจลักษณะไหนเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าถูกใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าใครบอกว่าแล้วประเทศอื่นๆล่ะคะอาจารย์มีประเทศไหนน่าสนใจอีกว่ามันมีอีกหลายประเทศเลยว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอย่างเงี้ยก็มีหลายๆคนพูดเหมือนกัน ซึ่งประเทศพวกนี้ก็เป็นกลุ่มประเทศที่คู่เลขประจำประเทศก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าใครสนใจประเทศไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้นะคะเผื่อจะเป็นคลิปต่อไปที่ปุ๋ยอาจจะมานำเสนอก็ได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ